เจอกับเทพมาหมื่นทัพนะ เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่นั่นตำแหน่งเขานะ เราเจอกับ user สี่สี่เจ็ดแปดสี่นะ ก็ห่างหายไปนานนะ อันนี้เป็นเกมยาวเราเจอกับผู้เล่นเรตติ้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ ถือว่าเก่งนะครับ โอเค เราเปิดม้าขวานะตามสไตล์ของเรา เฮ้ยโอ้ฮะแทงสูงเลยแล้วกันนะ เราก็ไม่ลงคลิปมาประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้วนะครับ ก็โอเค เราจะลงคลิปนะ โดยเราอยากจะเล่นกับคนเก่งๆนะ เราก็ลงเลยซึ่งจริงๆก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์นะ ก็เข้าใจได้ว่า เออช่วงหลังเราไม่ค่อยได้แมทกับคนเก่งๆนะ ก็เลยมันแมทยากไง ด้วยความที่เรตติ้งของผมมันเยอะนะ เราดูดเรตติ้งคนอื่นมาหมดแล้วนะครับ คนอื่นจะเอาเรตติ้งที่ไหนมาให้เราดูดนะ เป็นไปไม่ได้นะครับ นะคนนี้เล่นดีนะครับ คนนี้รับมือผมได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ เออมันไม่ได้ easy ขนาดนั้น How about this one? เรามายกจับเรือผูกเอ่มกินกินมายกจับเรือผูกเออไม่ไม่ได้เปรียบสมโอเคมายกเอ่อ โอเค ผมไปเพิ่งกลับมาจากจันทบุรีนะก็ ไปดูกีฬาแห่งชาติมาก็สนุกดี แต่ไม่ได้ไปเล่นนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบเล่นแล้ว ชอบไปดู <laughs> คนนี้เดินดีนะ เออ ผมไม่ได้เปรียบ ยกม้ามา เราก็ต้องยกเรือมาต่อ เสมอก็ต้องเสมอนะครับ เพราะว่าเอ่อคู่ต่อสู้เราเดินได้ดีนะครับ ได้ดีเดินได้ดีตาม opening นะ so yeah what I can do ไม่ได้เล่นหมากรุกไทยมาหลายวันนะ ผมเลยจะเล่นแบบไม่เสี่ยงมากนะครับ ต้องเข้าใจกัน ถ้าต่อเรือ ซ้อนเรือกินกินแล้วก็ถอยมาโอเค Not a good idea. Yes. เราถอยเม็ดนะ แล้วก็ What is that?
ก็จะเบรกหรือเปล่า โฮฟูลินเนาะ ผมเดินฝืนไปนิดนึงนะ เกมนี้อันตรายอยู่ ที่รอเกิน ว้าว กินโคนเบี้ยกินโคนกินลูกโดนลูกแพ้ นั่นแล้วเธอยังหวั่นไหว โอ้ ง่วงฮะ แพ้หรือเปล่า Not sure แต่หมากผมติดอ่ะผมควรที่จะทำอะไรก็ได้มันไม่ติด It's a bad position นะ but um maybe not lost maybe I can hold this one สู้ๆเราเดินเร็วมากเลยเขาเดินดีมากเลยนะ super สู้ๆเราเดินแทบจะ best move ตลอดเวลาเลยซึ่งต้องยอมรับเลยว่าผมเป็นรองนะเกมนี้ What What is this What is this my โอ้ โอ้โหถอยโคนอะซ้อนเรือ ผมควรกินโคนหรือถอยอะถ้ากินโคนเบี้ยกิน If I take take uh, I go here oh my gosh ผมผมน่าจะต้อง give up pawn นะครับ Save the day Should be should be an answer นะ Trade one room ทำไมเขาเดินเร็วจังเดินดีมากเลย Hey, maybe this, I don't know นะ I'm not sure about this one. Take or not take? Uh, super unhappy อ่ะ This super unhappy.
อืม
โอเค ผมเดินไม่ทันอ่ะ Problem ก็คือผมเดินไม่ทัน Maybe เราอาจจะเล่นหมากรุกไทยน้อยไป โอเค With an ideas not sure. โอ้โหจริงนะเนี่ยเอาจริงนะ ผมรู้สึกมีความ เอ ไอ มากเลยที่ผมเจอเนี่ยเพราะผมก็เดินไม่ได้ช้านะผมเดินเร็วมาก ผมเดินแบบอย่างกับ The Flash แล้วนะไม่ได้ It is what it is นะครับ <laughs> That's case.
นี่ครับ นี่คือข้อดีของการแทงเบี้ยสูงนะ ผมไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้ผม เอ ไอ หรือเปล่าว่า anyways ผมผมผมน่าจะ hold draw ได้ ไม่ว่าจะ เอ ไอ หรือไม่ก็ตาม เพราะว่าทรงเราแข็งนะครับ because อ่ะผมได้เม็ดอ่ะ so fine. It's impossible to break through. It's impossible to break through. เดี๋ยวผมจะ set up a, a, a จะ set up a bunker นะครับ I will show you how to set up bunker นะครับ ตรงนี้พอมาผมจะไม่จะนิ่งแล้วผมก็จะ doing nothing นะครับ easy นะครับ I don't know what what your what your F four. Hopefully not. Okay. ซึ่งซึ่งผมต้องการให้เขาแทงปิดนะ เพราะว่าหมากมันจะปิดแล้วผมก็จะ defend ได้ได้ง่ายมาก so แล้วผมจะม้ามายืนแทนโคน แล้วก็มันจะจับเบี้ยตัวนี้ so จะถอยมาตานี้ ถอยตานี้ แล้วขึ้นไปตานี้ and uh, I will have a good game. โอเค นะครับนี่ครับ คือเรามีตัวใหญ่สามตัวไง แต่เขามีตัวใหญ่สองตัว that is a point ว่าไม่เราก็จะแพ้ยากมากนะครับ ใครบอกเบี้ยสูงไม่ดีก็ไม่จริงครับ จะเห็นได้ว่าขนาดเกมติดแค่ไหนก็ it's okay ถูกไหมครับ it's not loss, not loss. ต่อมาจะอาจจะดูไม่ดีสักเล็กน้อยแต่ว่า anyway I have no problem นะครับ So, โอเค ไป create weakness ไว้ก่อนนะครับ เก็บเก็บรูไว้ก่อนให้ให้ขุดเข้าไปได้ เพราะว่าเราเม็ดถอยดีกว่า โอเค ก็อาจจะไม่ เอ ไอ ก็ได้นะ หรือหรือ คือถ้าต่อให้ใช้ เอ ไอ เดินนะตอนหลังก็เดินไม่ทันละ ไม่ปีอาจจะคนเดินนี่แหละ แต่ว่าเก่งมากนะคนนี้ต้องยอมรับ But ผมจะโชว์ให้เห็นว่า การจะเป็น GM ได้เนี่ย end game ต้องเก้าเก้าเก้าช่วง middle game นี่เรียกว่าไม่แพ้ผมเลย But uh, okay, I will show you in uh, super end game. No, this winning นะ this winning นะอันนี้ winning for white นะครับ เพราะว่าผมล็อกกินหมดแล้วผมก็สามารถไปหงายได้นะครับ ใน position นี้นะครับ ผมคิดว่าทั้งเกมเนี่ย สีดำเดินมาถูกหมดทุกตาเลย น่าจะผิดแค่ไม่เกินหนึ่งถึงสองตาแล้วก็แพ้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ตำราผมออกแล้วนะครับ นี่แล้วกันทั้งหมดสองเล่มก็คือ เล่มหนึ่งนะขวาตีมาเห็นผู้กลางแล้วก็เล่มสองพ่อขาตีมาเห็นผู้กลางด้วยท่าไม้ตายนะครับ ก็ใกล้หมดแล้วนะทั้งสองเล่มเลย ถ้าหมดแล้วก็ต้องรอพิมพ์ใหม่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ